อันนี้ถ่ายอยู่ใช่ไหม
นะครับ กลุ่มผู้ประกอบการนะครับที่เดินทางลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับหัวหน้าส่วนราชการนะครับ
อันนี้อ๋อเขาจะซ้อมก่อนใช่ไหม เขาจะซ้อมก่อนใช่ไหม
เรียนเชิญที่บริเวณที่
หมูเวลายกกับ
ในวันนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้าต่างชื่นชมในพระบารมีและสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงประสบนิกร ตลอดระยะเวลาภูมิปัญญาผ้าไทย และงานหัตถกรรม ให้ดำรงอยู่ยั่งยืนต่อไป ด้วยพระอัจฉริยภาพ พระองค์ได้ทรงต่อยอดผสมผสานมุมมองทางด้านทอดพระเนตรนิทรรศการผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ ห้องประชุมไพรพยอม
ครับลำดับต่อไปเชิญท่าน
ดร.ยลดา หวังสุขกิจ ผู้แทนปลัดจังหวัดนครราช ผู้อำนวยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครราชสีมา
สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดนครราชสีมา
ศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมา
นายอำเภอโนนสูง นายอำเภอ
กลุ่มทอผ้าบ้านหนองขนาบ อำเภอเสิงสาง
กลุ่มทอผ้าบ้านรุ่งเรืองพัฒนาหมู่ที่ 8 อำเภอเสิงสาง
กลุ่มเยาวชนกระเป๋าสานรัก อำเภอเสิงสาง
กลุ่มทอ
มดแดงดินเผา อำเภอโชคชัย
กลุ่มเครื่องประดับด่านเกวียนอำเภอโชคชัย
นงนุชเบี้ย
กลุ่มทอผ้าไหมบ้านโนนเพชรอำเภอเมืองยาง ทอมือบ้านท่าสวายอำเภอห้วยแถลง ลำดับละ 6
เกือบไม่ได้ เห็นหลายท่านเขาก็เอาไป ตัดเป็นแบบนี้